อ้าว งานดีมากๆทุกคน ดีเกิน แล้วแบบ โอ้ยรายละเอียดเขาดีโคตรๆเลยอ่ะ DXF คือแบบ ใครไม่มีตัวนี้นะ แนะนำให้เก็บ รีบๆเก็บเลยทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GF และเพื่อนๆแฟนวันพีซทุกคนด้วยนะครับ แกะโชว์หมุนบุยของเราใน EP นี้ จะมาทำการแกะ The Grand Line Lady DXF Volume 2 Nico Robin หรืออีกชื่อในนามว่าโอโรบินั่นเองครับทุกคน <laughs> ก็นี่เราจะเป็นชื่อของโรบินในใช่ไหมอะไรในวาโนคุนิใช่ไหมโอโรบินั่นเองนะครับผมใช่ไหมตรงนี้น่าจะเขียนว่าโอโรบิใช่ไหม <laughs> ใครอ่านออกบอกกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมโอเค เหนื่อยกูขอพักกันนึงทุกคน พูดเมื่อกี้พูดรวมมันเรื่องเหนื่อยนะครับผมโอเคมาเรามาดูกล่องโรบินกันก่อนนะครับกล่องโรบินเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่า ก็น่าจะเป็นดอกซากุระนั่นเองนะครับผมโอ้ สวยอ่ะคือกล่องของวาโนคุนิอ่ะ DXF อ่ะคือกล่องวาโนคุนินี่คือสวยมากๆทุกคนคือแบบอยากให้ทุกคนเก็บอ่ะมันน่าเก็บมากอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Grand Line Men หรือ Grand Line Lady คือน่าเก็บมากๆนะครับผมโอ้ดูเป็นไม้เนาะคือกล่อง DXF มันก็เป็นไม้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีลายของแต่ละชุดแต่ละชุดแต่คือแบบลายวาโนคุนินี่คือสวยสุดอ่ะทุกคนดูดิ เห็นปะแล้วตาโจรสลัดโรบินคือแบบโอ้ สวยจัดจัด โอ้โห ทุกคนสวยจริงเอ้ยแจ่มว่าอยากดูข้างในมันจะสวยขนาดไหนตัวโรบินนะครับผมถ้าเทียบกับโซโลแล้วก็พวกลอแล้วผมว่ามันน่าจะสวยพอๆกันนะทุกคน มันไม่น่าจะสวยแย่ไปกว่านั้นหรอกจริงไหมแกะเลยดีกว่า ทุกคนดูเขาห่อมาเลย <laughs> คือกูว่าทำไมกูดึงไม่ออกวะอ๋อตัวนี้เขาเป็นห่อแบบให้แบบไอ้มันยื่นออกมาไม่ให้ตัวพัดเขางอนะครับผมแต่ถามว่างอไหม <laughs> ก็งออยู่ดีอะกูเห็นนะ <laughs> ก็งออยู่ดีอะทุกคน คือมันเหมือนจะไม่งอนะแต่ว่ามองไปมองมามันก็งออยู่ดีอ้าวตัดยังไงของกูนะอ้าวนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับโอ้ ตัวโรบินนะครับผมจะมีการห่อหน้ามานะเพราะว่ารู้สึกว่าข้างหลังมันจะงอนะถ้าไม่ห่อมาดีๆนะครับผมโอ้ ห่อใช้ได้นะ ใช้ได้เลยทุกคนก็จะเป็นตัวโรบินแล้วก็ขาของโรบินแล้วก็ฐานของโรบินนะครับผมดูอย่างนี้ผมว่ารายละเอียดดีว่ะทุกคนเดี๋ยวแกะก่อนโอเคครับทุกคนเราจะต่อไอตัวกับไอขาก่อนแล้วกันเนาะต่อให้มันเข้าๆกันไปเลยนะหรือว่าหรือว่าเรารีวิวตัวขาก่อนนะครับทุกคน <laughs> ที่ไหนเขารีวิวขาก่อนบ้างวะรีวิวขาก่อนนะครับผมก็ ถามว่าลายโอเคไหมสวยนะทุกคน DXF เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการลงสีและก็รายละเอียดผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมโอเค ถุงเท้ารองเท้านะครับผมสวย นะครับลายทุกคน สวยนะสวยสวยสวยมันจะมีนิดนึงมันจะมีนิดๆหน่อยๆที่จะเกินมานิดหน่อยๆนะครับผมแต่ให้อภัยได้ เพราะว่ามันนิดเดียวจริงๆทุกคนเห็นปะแต่ข้างหน้าคือดีเลยนะ ข้างหน้าคือดีไม่มีอะไรที่มันแบบโป๊แตกเลยทุกคนสุดยอดว่ะ เอ้ยสุดยอดว่ะทุกคนสวยว่ะ นะแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวห่อหน้าโรบินมาด้วยผมก็ว่าทำไมเมื่อกี้หน้าโรบินแม่งออกมาฟ้าเลยทุกคน <laughs> มันมีตัวห่อหน้าโรบินมาด้วยนะครับไม่ให้กระแทกกับอะไรนะ โอเคทุกคนต่อเป็นตัวแล้วโอ้โหสวยมากโรบินตัวนี้ ทุกคนดูดิข้างหลังอ่ะ อ้ายสวยอ่ะ ขนาดข้างหลังยังดูสวยอะทุกคน ดูนะครับผมโอ้ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะชุดทุกคนมันชุดโอ อะไรวะโอ บงโอบง <laughs> ชุดอะไรวะ ชุดอะไรวะชุดธนาปตะชุดเขาเรียกชุดอะไรวะทุกคนชุดกิโมโนเหรอนี่ใช่เขาเรียกว่าชุดกิโมโนใช่ไหม ผมไม่เสถียรเรื่องนี้เลยว่ะไม่เสถียรวะ <laughs> ไม่สันทัดเรื่องนี้นะครับผมโอ้แต่สวยอะทุกคน เฮ้ย รายละเอียดคือแบบไอ้บ้าลงสีดีมาก เอ้ยสวย โอ้นิ้วก็ยังสวยเลยทุกคน สวยจริงแต่ พัด <laughs> มันงออยู่ดี <laughs> ยังไงก็งอทุกคนคือแบบมันไม่เหมือนพัดนะทุกคนมันไม่ใช่พัดนะเนี่ยมันแบบมันเล็กเกินไปอ่ะพัดมันต้องมีแบบมีหลายๆชั้นหน่อยแต่ทำพัดไม่ค่อยดีถ้ามันไม่ใช่พัดมันคืออะไรอ่ะทุกคนมันคือไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเหรอผมไม่เข้าใจว่าเขาเรียกว่าคือหรือว่าในอนิเมะผมยังไม่ได้ดูแล้วก็ในมังงะผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่ามันโรบินมันถือพัดหรือว่ามันถืออะไรอยู่นะครับผมถือพัดเนาะ น่าจะเป็นพัดแหละแต่ถ้าเป็นพัดนี่คือเป็นพัดที่ห่วยที่สุดในโลกเลยนะ ว่ามันไม่น่าจะพัดอะไรได้ทุกคน <laughs> ดูดิมันบางมากเลยน่าจะถืออะไรสักอย่างอยู่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมโอ้ โหดีมากเลยอ่ะทุกคนดูหน้าโรบินนะครับผม สวยจริงทุกคน ดูดิดูดิดูปากแดงๆนิดๆนะทุกคนตาโตๆสีฟ้านะ เฮ้ยสวยจัดๆดูดิทุกคนทรงผมอะคือแบบ อ้าว งานดีมากๆทุกคน ดีเกินแล้วแบบ โอ้ยรายละเอียดเขาดีโคตรๆเลยอ่ะ DXF คือแบบใครไม่มีตัวนี้นะแนะนำให้เก็บรีบๆเก็บเลยทุกคนผมว่าโรบินตัวนี้แม่งสวยมากอ่ะ คือรายละเอียดอ่ะกับถ้าเทียบกับโซโลถ้าเทียบกับไอตัว ไอ ลอนะทุกคนผมว่าโรบินตัวนี้แม่งกินขาดเลยโอ้เสียบยังไงวะอ๋อโอเค ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผมคือถ้าเทียบกับลายงานของ2ตัวนั้นถามว่า2ตัวนั้นสวยไหมสวยนะเว้ยแล้วก็แทบจะไม่มีข้อบกพร่องเลย2ตัวนั้นนะครับตัวนี้ก็ไม่มีเลยทุกคนคือแบบงาน DXF ของวานโนคุนิคือแบบอ้าว สวยโคตรๆ คือแบบไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังคือแบบมึงสวยไปหมดเลยทุกคนมาเรามาทำการให้คะแนนโรบินตัวนี้กันนะครับผม <laughs> ทุกคนบอกกูรู้แล้วล่ะมึงจะให้เท่าไหร่อวยขนาดนี้ <laughs> ก็ตัวละครอวยเนี่ยมันก็จะได้คะแนนสูงอยู่แล้วนะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็ถ้าเป็นลายที่ชอบอยู่แล้วก็จะมีความบวกไปนิดนึง <laughs> แต่ว่าโรบินตัวนี้สวยจริงๆทุกคนผมแนะนำให้เก็บนะตัวนี้คือแนะนำให้เก็บเลยนะครับผมมาให้คะแนนกันดีกว่าทุกคนบอกยังให้คะแนนอีกอะ <laughs> ก็โรบินตัวนี้ให้คะแนนอยู่ที่ Triple S ไปเลยทุกคนคือแบบมันสวยจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นมันสวยมากๆนะครับผมอันนี้คือแบบไม่ได้อวยอะไรทั้งนั้นแต่คือมันแบบสวยจริงๆทั้งลายตัวกิโมโน เป็นกิโมโนใช่ไหม ถ้าผมเรียกไม่ถูกก็อธิบายด้านล่างคลิปด้วยนะครับผมจะได้อธิบายในคลิปหน้านะครับผมโอ้สวยว่ะ เฮ้ยสวยจริงๆทุกคนผมพูดเลยว่ามันสวยมากๆนะครับผมอ่ะมาบอกโรบินตัวนี้ผมซื้อที่ไทเปนะครับผมแล้วก็ราคาโรบินตัวนี้อยู่ที่ราคา430ครับทุกคน เป็นราคาที่สวยงามมากแล้วไม่พอนะตัวนี้คือแบบ มันเหลือ2ตัวในร้านนะทุกคนเขาบอกว่ามันขายดีมากถ้าคุณมาช้ากว่านี้ก็คือมึงอดทุกคนจริงๆจริงๆคือแบบโรบินในร้านเหลือแค่2ตัวทุกคนแล้วหาดูในไทเปแทบจะไม่มีโรบินตัวนี้ขายเลยทุกคนหรือว่ามันวางยังไม่วางขายวะ <laughs> นะครับผมโอ้สวยจริงนะ สวยจัดๆทุกคนก็ในวันนี้มาทำการแกะวันพีซบ้างเพราะว่าผมเริ่มเอียนคิมิสึโนะยาบะแล้วกูแกะทุกคลิปเลยรู้สึก <laughs> อ๋อกูแกะแต่คิมิสึโนะนี่หว่าอะไรเงี้ยกูอยากแกะไมฮีโร่กูอยากแกะวันพีซบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยแกะเรื่องอื่นๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่ว่าคิมิสึเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปเยอะหน่อยเพราะว่า ตัวจักรปองคิมิสึโนะยาบะเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมก็เดี๋ยวไอชุดนอนไม่จ้าเนี่ยเดี๋ยวชุดที่2ค่อยมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโรบินไปก่อนนะครับผมกูอยากแกะโรบินมากมันสวยมากทุกคนแล้วกล่องมันเตะตาผมหลายวันละผมทนไม่ไหวจริง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับบายบีมาตอนนี้ วันนี้ครับทุกคน